สวัสดีครับวันนี้ผมมาตลาดแล้วนะครับ ผมมาซื้อ ซูชิกินนะครับ อ่ะ ใส่วาซาบินะครับน้องใส่หน่อย ใส่นี่ โอ้ย โอ้กิน โอ้ รัดแกงวะเนี่ย
มันบีบออกไปเองอะ
ใช่ป่ะ
มันออกเอง
โอ้ย หืม นี่ครับโหซูชิ อืม
ใส่เยอะมาก
อือหือ อือ
เต็มเห่า
โอ้
เฮ้ย พ่อสูดหายใจเข้า
โอ้ย โอ้ โอ้ย
สูดลมหายใจเข้า
โอ้ย ไหนพ่อกินที่ไหน
เอาพ่อจะเอาวันไหนอ่ะ
เอ้า
พ่อเลือกอันนี้มาไม่ใช่ไงชิ้นที่สามอ่ะ
อือเรียกป่ะ
ไม่รู้
อือ โอ้พอแล้วแมว
ทิ้งแม่
ไม่ไหว เดี๋ยวมา โอ้
มา
ไปไปต่อ